ครับสวัสดีครับช่างไอเดียบรรเจิดนะครับ วันนี้ก็ มาตัวรถตัดหญ้าแบบเข็นนะครับ นะก็ด้วยนะตัวสตาร์ทนะครับตัวสตาร์ท ไม่มีมากับรถนะครับ ด้วย รถตัวเนี้ยเป็นตัวรุ่นเก่านะครับ เป็นรุ่นค่อนข้างจะเก่าหลายปีนะครับทำให้หาอะไหล่ ค่อนข้างยากนะครับ แล้ว ตัวเนี้ย ได้รับบริจาคมานะครับนะมันก็มาตรงนี้ก็มาทำการปรับปรุง ก็มาเปิดดู เพื่อจะหาตัวสตาร์ทเนี่ยเพื่อเพิ่ม สะดวกความสะดวกในการทำงานนะครับ ของเดิมเนี่ยผมจะเนี่ย เป็นสายนะครับเนี่ย ยังอยู่นะครับสายสตาร์ทเดิมพันพันนะครับ มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ไปเปิดดูในตัวเว็บไซต์ขายของ Lazada นะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ หายาก แล้วก็มันเป็นลักษณะของเขานะครับลักษณะของเขาคือ ตัววงในนะครับ วงในเขาจะอยู่ที่หกเซน นะครับหกเซนแล้วเขาจะมีบ่าของเขานะครับ มีบ่า นะครับ ถ้าไปดูรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นเขาจะไม่มีบ่าเขาจะครอบครับ แล้วอ่า ถ้าเป็นรุ่น อ่าของ จี สองร้อย นะครับรูตรงแต่คือมันสวมไม่ถึงนะครับ เพราะแกนไม่ถึง จนไปเจอตัวนี้นะครับ ไปเจอของ น่าจะเป็นเครื่องของจีนนะครับ เครื่องของจีน แต่มันก็มีปัญหาอยู่นะครับ รูอันนี้เป็นสี่รูนะครับ ตัวนี้เป็นหกรู ทำการดัดแปลงแล้วของเดิมเขานะครับ มันจะมันจะมันจะ มันจะบางกว่านะครับ แล้วก็ อ่ามันจะมีปัญหาตัวนี้ครับ คือของเดิมเขาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมทำแล้วนะครับ คือบ่าเดิมอ่ะเขาจะอยู่สูงประมาณนี้นะครับแทบเสมอนะครับ นะครับเนี่ยผมผมทำการเลาะออกแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเขาใส่ไปปั๊บเห็นไหมครับ บ่าเนี่ยมันจะมาค้ำกับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับมันพอดีกัน คือเราต้องเอานี่ออกไปประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลนะครับ เนี่ยเอาออกไปเลย ผมผมไม่ได้ถอดนะครับ ผมใช้วิธีเจาะขี้เกียจรื้อเดี๋ยวปัญหามันจะตามนะครับ เจาะเสร็จแล้วคัตเตอร์ปาดนะครับ ปาด บ่าตัวเนี้ยต้องไม่โดนตัวนี้นะครับ ไม่โดนตัวนี้ แล้วแกนตัวนี้นะครับ แกนของตัวเนี้ยมันอยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนนะครับ มันจะเข้าได้พอดีนะครับ เข้าได้ คือตัวเนี้ย เห็นอยู่ใน Lazada มีนะครับ แต่มันมันมันจะเป็นรุ่นลักษณะจดจำนะครับ บ่ามันจะขึ้นมาเสมอนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็ก วงนี้จะสิบแปด สิบแปด เซนนะครับ วงวงโตเนี่ยสิบแปด นะครับสิบแปดนะครับ วงในนี้คือ ห้าจุดห้า นะครับ จะใช้ได้ แต่ขอบบ่าตัวนี้มันจะยกขึ้นมา ใช้วิธีตัดออกนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมเอาออกนะครับเนี่ยเอาออกไปเลยให้มันอยู่ ถ่ายตัดจากตัวนี้ลงไปนะประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลนะครับ นะแล้วก็ลองทาบดูว่า ตัวบ่าขอบเนี้ยต้องไม่สีกับตัวนี้นะครับนี่คือวิธีแก้ปัญหา นะสำหรับใครที่มีรุ่นนี้อยู่แล้วก็เจอปัญหานะผม ผมดูมาช่วงหนึ่งแล้วว่าจะหาตัวไหน เอาของ รุ่นที่ใกล้เคียงสี่รูอะไรมาลองไม่ได้นะครับจนมาเจอตัวนี้ที่ของเก่านะครับก็เลย ตัดสินใจเอามาลองดูแล้วก็ดัดแปลงโดยการปาดบ่านะครับ แต่ตรงนี้จะใส่น็อตได้แค่หก หกรูนะครับจะใส่น็อตได้แค่สี่รูไอ้สองรูนะครับผมใช้วิธีคือใช้รูนี้กับรูนี้นะครับ รูตรงข้ามเนี่ยนะครับ นะเพื่อรับกำลังนะครับ รับกำลังในการดึง นะก่อนก่อนล็อกก็ทดลองดูก่อนนะว่ามัน มันสีไหมถ้าไม่ไม่ให้สีก็โอเคแล้วนะครับใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ ใครที่ใครที่มีรุ่นรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็เจอปัญหาคือชุดเดิม ชำรุดแล้วก็หายไปนะครับ มาลอง หาตัวนี้ดูนะครับ วง วงสิบแปดนะครับสิบแปดเซน อาจจะใช้น็อตได้แค่สองรูนะครับถ้าใครต้องการ จะใส่เพิ่มก็เจาะแล้วก็ ร้อยน็อตได้นะครับแต่ต้องร้อยน็อตตัวในนะครับอ่ามาดูครับ นะครับ จะใช้ได้นะครับเนี่ยตอนนี้สะดวกแล้ว นะครับสะดวกแล้วนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ครับก็เป็นการดัดแปลงแก้ไขปัญหานะครับ จากที่เจอปัญหาคือ อ่ามันมันไม่มีอุปกรณ์แล้วใช้งานไม่สะดวกแล้วไม่รู้ว่าจะเทียบรุ่นตรงไหนนะครับก็ลอง ดู ของชุดนี้นะครับ นะผมเห็นแล้วมันมีขายแต่ปัญหาคือ มันมีบ่าตัวนี้นะครับ ทีแรกคิดว่าจะสั่งลองมาสั่งดูสั่งมาแล้วลองดูว่าแล้วมาดัดแปลงแต่มันมีปัญหาเรื่องชุดเบ้าข้างในนะครับแกนข้างในถ้าไม่ตรงกันก็ไม่ได้นะครับครับขอบคุณครับจากช่าง ไอเดียบรรเจิด